ของช่างปีนะครับนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเลยนะครับ
ขบวนของเรานะคะก็จะเริ่มด้วย
น้องดีใจไหมครับวันนี้
เทศบาลเมืองเลยในเวลานี้ด้วยค่ะ
ดีใจที่เทศบาลเขาต้อนรับ ดีใจไหม น้องครับดีใจไหมครับวันนี้ที่เทศบาลเขาจัดพิธีต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่เลย
ดีใจมาก
ดีใจนะครับ ฝากถึงคนจังหวัดเลยหน่อย ให้
ให้ กำลังใจหนูเยอะๆนะครับ
ขอบคุณคณะผู้บริหารนะคะจากเทศบาลเมืองเลยนะคะนำโดยท่านนายกเทศมนตรีเมืองเลยนะคะท่านฉัตรชัย ลีกระจ่างนะคะที่ท่านให้ความสนับสนุนนะคะอำนวยความสะดวกในการแข่งขันนะคะในรายการต่างๆด้วยดีเสมอมานะคะ ขอสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเลยทุกท่านนะคะ ขบวนที่น่ารัก นะคะขบวนของ นักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดนะคะเราได้ ส่งกำลังแรงใจแรงเชียร์นะคะลูกหลานของเราด้วยนะคะ เรานะคะ
วันที่ 14 มิถุนายน
นะคะ ซึ่งเรานะคะ
ท่านนายกอย่างหล่อเลยครับ
มีไปทั้งหมด10 แข่งด้วยกันนะคะเราไม่ได้แพ้นำโดยนะคะคุณครูประสิทธิ์ตันปันนะคะคุณครูชำนาญการไทยนะคะใครอยากจะเล่นวอลเลย์บอลชายหาดนะคะสามารถไป
หล่อเลย
เล่นได้นะคะที่โรงเรียนเทศบาล5บ้านหนอง ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะส่งกำลังแรงใจแรงเชียร์นะคะที่จะให้ลูกๆหลานๆของเรานะคะได้เป็นแชมป์โลกนะคะในรายการเอสโคล่าวอลเลย์บอลชายหาดนะคะปี 2022
ไม่เป็นไรค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้เกียรติท่านเป็นอย่างแชมป์แห่งเอเชีย 2022 ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีความสามารถทางด้านกีฬาใดๆเลย หากเรามีความประสงค์ที่จะอยากเป็นกีฬา ที่เราอยากนะคะเราก็ลอง มาฝึกลองมาทำแล้วเราได้รู้ว่า เมืองเลยท่านฉัตรชัย ลีกระจ่าง ท่านรอง
เพื่อทำการเตรียมความพร้อมในการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ประเทศตุรกีค่ะท่านรอง
กันยายนนะคะ ขอบคุณจะต้องขอบใจลูกๆเราทุกคนเลยนะคะวันนี้ที่มาให้กำลังใจเพื่อนให้กำลังใจพี่ให้กำลัง ที่เราพวกเรามีความสนุกแต่ว่าที่
ค่ะเราก็ ค่ะ ขนมจีนน้ำยาดีนะคะที่อยากมา ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้อีกครั้งนะคะ
แชมป์เอเชียมาได้แล้ว ต่อไปคือการขึ้นไปยืนบนโพเดียมระดับโลกสักครั้งหนึ่งผมอยากทำได้
ค่ะขอบคุณท่านคุณครู ลืมแนะนำไปนะคะทีมชาติไทยเช่นเดียวกันนะคะ เงิน 250,000 บาทค่ะ
ค่ะนกกังขาทราบว่า 250,000 บาทนี้ ให้นักกีฬา support ในการดูแลการกินอยู่การฝึกซ้อม ท่าน ชัดชัย ลีกระจ่างนายกเทศมนตรีเมืองเลย วัฒนธรรมสภาวัฒนธรรมจังหวัดเลยพี่ขนงสุวรรณสิงห์ค่ะ ไม่ได้แนะนำท่านที่ท่านเป็นผู้
นี้โค้ชบอกตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ โค้ชทรงศักดิ์นะคะก็ยังมีโค้ช
โอเจี๊ยบชื่อน่ารักค่ะ
เจี๊ยบนะคะโค้ช พี่นิ่มจำไม่ได้ว่านะ